น่ากินมากๆ ทำง่ายซะด้วยสิ สูตรนี้เจ๊ปานก็ได้มะตะบะมาทั้งหมด สาม แผ่นนะคะ โดยใช้แป้งเวียดนามแบบนี้ เสิร์ฟจัดจานให้สวยงามเลยค่ะ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเตรียมเอาลงทอดนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับมะตะบะไก่ มะตะบะไส้ไก่สูตรทำง่าย ไส้ก็ไม่ต้องเอาไปผัด แป้งก็ไม่ต้องนวดให้เสียเวลานะคะ ขั้นตอนแสนง่ายเลย ทำแล้วหน้าตาดีน่าทานมาก ทานกับอาจาดสลัดสูตรทำง่ายนะคะ โอ้โห เจ๊ปานบอกเลยค่ะว่าชิ้นเดียวไม่พอ ไว้ดูติดตามรายละเอียดนะคะว่าทำยังไง วัตถุดิบทำไส้มะตะบะเจ๊ปานจะใช้ไก่บดนะคะ นำไก่ไปบดไม่ต้องละเอียดมาก เพื่อนๆจะใช้เนื้อสัตว์ที่เป็นอย่างอื่นก็ได้เช่นเนื้อวัวหรือเนื้อหมู แล้วแต่ชอบเลยค่ะ และที่ขาดไม่ได้คือหอมใหญ่ซอยนะคะ เพิ่มสีสันด้วยแครอทซอย ต้นหอม ปรุงรสง่ายๆด้วยผงกะหรี่ ซอสถั่วเหลือง น้ำตาลทรายเล็กน้อย เหยาะพริกป่นเพิ่มความหอม และคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้าเนื้อเข้ารสกันนะคะ สูตรนี้เจ๊ปันจะไม่เอาไส้เข้าไปผัดนะคะ เราใช้แบบแบบนี้ได้เลยค่ะ แบบยังไม่สุกนะคะ คลุกเคล้าจนเข้าเนื้อเข้ารสกันแบบนี้เป็นอันใช้ได้นะคะ เจ๊ปันก็จะเตรียมแป้งเวียดนาม แผ่นแป้งเวียดนามแบบนี้ คือแผ่นแป้งที่ใช้ทำสลัดโล หรือแผ่นแป้งที่ห่อแหนมเนืองนั่นเองนะคะ หาซื้อได้ใน เอ่อ ซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไป เป็นแบบทรงกลมหรือว่าสี่เหลี่ยมก็ได้ค่ะ นำแป้งไปชุบน้ำ หรือว่าใช้วิธีนี้ก็ได้ค่ะ ใช้ฟอกกี้ฉีดให้ตัวแป้งเนี่ยเขาเปียกหมาดๆนะคะ จะได้เกิดความนิ่ม ระหว่างที่รอแป้งนิ่มก็เอามะตะบะที่เป็นไส้ไก่นะคะ ใส่ลงไปได้เลย เราก็แผ่ให้ตัวไส้เนี่ยเขาแบนๆหน่อยนะคะ เวลาสุกจะได้สุกง่ายๆ แล้วก็สุกทั่ว ไม่ต้องบางเกินหรือว่าหนาเกินนะคะ เอาพอดีพอดี จัดให้เป็นทรงสี่เหลี่ยม แล้วใช้แป้งนะคะ ห่อเข้ามุมแบบนี้ ให้แผ่นแป้งเขาประสานกันแบบนี้นะคะ ชนกันเลย ให้เนื้อแป้งเขาชนกัน เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเตรียมเอาลงทอดนะคะ ได้เป็นทรงแบบนี้ เปิดแก๊สไฟกลางไปถึงอ่อนนะคะ เจ๊ปันจะใช้วิธีทอดด้วยเนย เพิ่มความหอม ใช้เนยทอดค่ะ ใช้น้ำมันก็ได้เช่นกันนะคะ เนยละลายร้อนแล้ว ใส่มะตะบะลงไปทอดเลยค่ะ คอยกลับด้านไปมาจนกว่าทั้งสองฝั่งจะสุกทั่วนะคะ อื้อหือ ตอนนี้หอมมากเลยค่ะเพื่อนๆ กลิ่นหอมมากๆ เมื่อสุกร้อนทั้งสองด้านแล้ว ก็ยกขึ้นได้เลยนะคะ น่ากินมาก สูตรนี้เจ๊ปานก็ได้มะตะบะมาทั้งหมด สาม แผ่นนะคะ โดยใช้แป้งเวียดนามแบบนี้ ทำร้อนๆเราก็หั่นกินกันร้อนๆเลยนะคะ หอมมากเลยค่ะเพื่อนๆ เสิร์ฟจัดจานให้สวยงามเลยค่ะ ทานกับน้ำจิ้มอาจาดสูตรเด็ดสูตรทำง่ายของเรา เท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วก็ต้องขอชิมหน่อยนะคะเพื่อนๆ น่ากินมากๆ ทำง่ายซะด้วยสิ อื้อหือ อร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆ อยากให้ชิมเลย อร่อยทำง่าย ไว้เพื่อนๆลองทำแล้วเอาผลงานมาให้เจ๊ปานดูบ้างนะคะ ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ